สวัสดีครับ ผมเด็กชายภวัตอุ่นดีป .6/1 เลขที่ 1 ครับ วันนี้จะมาทำไข่ตุ๋นทรงเครื่องครับ วัตถุดิบที่ใช้นะครับ จะมีไข่ไก่ หมูสับ นมสด ต้นหอมผักชี หอมหัวใหญ่และแครอท ส่วนเครื่องปรุงที่ใช้นะครับ จะมีซีอิ๊วขาว และพริกไทยครับ เราจะเริ่มจากการเตรียมวัตถุดิบและการหั่นผักนะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับนำไข่ไก่ที่เตรียมเอาไว้มาใส่ในหมูสับนะครับ ตามด้วยนมสดประมาณครึ่งกล่องนะครับ แล้วก็ใส่หอมหัวใหญ่และแครอทที่เตรียมเอาไว้นะครับ จากนั้นก็ใส่เครื่องปรุงตามที่ชอบนะครับ แล้วก็คนให้เข้ากันเพื่อนำไปนึ่งนะครับ จากนั้นก็เตรียมหม้อนึ่งนะครับ จากนั้นก็นำไข่มาวางในหม้อนึ่งนะครับ แล้วก็โรยต้นหอมผักชีนะครับ แล้วก็ปิดฝาหม้อรอจนสุกนะครับ โดยการนึ่งเราจะใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีนะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าไข่ตุ๋นจะเป็นยังไงและรสชาติจะเป็นยังไงครับ เดี๋ยวเราจะดูกันนะครับว่าไข่สุกหรือยัง โห สุกแล้วครับ น่าทานมากเลยครับ เท่านี้ก็ได้ไข่ตุ๋นมารับประทานแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันนะครับว่ารสชาติจะเป็นยังไง อร่อยมากเลยครับ รสชาติกำลังดี